สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปิ่นแก้วกันชาตินะคะ เป็นที่ปรึกษาและผู้ก่อตั้งสมาคมเหลี่ยมสิริมาฮิล บทบาทของดิฉันคือรับหน้าที่เป็นนจพให้กับสมาคมเหลี่ยมสิริมาฮิลค่ะ และก็เป้าหมายของสมาคมเนี่ยเพื่อช่วยเหลือผู้อยู่กับโรคจิตเวชในการฟื้นฟูและให้กลับสู่สังคม และก็ให้การปรึกษาทางด้านจิตสังคมด้วย และก็ ทั้งดูแลทั้งผู้ดูแลแล้วก็ผู้อยู่กับโรคจิตเวชนะคะ ความภาคภูมิใจในผลงานของผู้พิการของเราก็ในส่วนของ คุณบัญชาใจกวินเนี่ยเขาได้พัฒนาทำอยู่กับเรามาปีที่เจ็ดแล้วนะคะ พัฒนาการของเขาตอนนี้ก็คือเป็นคนพิการซึ่งใช้งานได้เนี่ยแขนข้างเดียวแล้วก็ขาที่ถนัดข้างเดียวค่ะ แต่เขาสามารถเรียนจบปริญญาตรีแล้วก็จากการเป็นหัวหน้างานก็ขยับขึ้นมาตอนนี้เป็นวิทยากรนะคะ ให้กับสมาคมในการที่อบรมกลุ่มแต่ละครั้งที่เราของงบประมาณจากสปสชค่ะ แล้วก็เป้าหมายของเขาจะเรียนต่อปริญญาโทนะคะ แล้วก็เขาเป็นกำลังที่สำคัญของสมาคมค่ะ แล้วคนต่อไปคุณ ธนพรอินตศรีนะคะ เพิ่งเข้ามาอยู่กับหน่วยงานของเราเมื่อเดือนเมษายนค่ะ แต่ว่าคนนี้ก็มีความปรารถนาที่จะช่วยพัฒนาองค์กรนะคะ ได้เรียนต่อทางด้านจิตวิทยานะคะ ที่เรียนต่อค่ะ มสธนะคะ ก็ในระดับปริญญาตรี ก็คาดหวังว่าที่จะมาช่วยงาน ทางด้านของประสานสิทธิ์ก็คือลงพื้นที่เยี่ยมผู้พิการนะคะ แล้วก็ช่วยเหลือในเรื่องของการทำความสะอาดบ้านดูแลสุขภาวะค่ะ แล้วก็เขาก็เป็นทีมงานที่สำคัญในการช่วยเป็นวิทยากรกลุ่มด้วยนะคะ ต่อไปหลังจากนี้ดิฉันจะขอเชิญให้ท่านพบกับ คนพิการคนแรกก็คือคุณบัญชาใจกวิน แล้วก็หลังจากนั้นก็คุณธนพรอินตศรีนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายบัญชาใจกวิน เป็นผู้พิการ ประเภทที่สาม การเคลื่อนไหว ในร่างกาย ได้รับการเคลื่อนได้รับการจ้างงานจ้างอาชีพของบริษัท ดีลอยทูธ โทมัสุ ชัยยศที่ปรึกษาจำกัด ประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก ลักษณะการให้บริการและ หน้าที่ รับผิดชอบของผม จากนี้ไปขอเชิญชมและขอเชิญ รับฟังภารกิจงานของผมที่รับผิดชอบได้เลยครับ ลักษณะงานหน้าที่ของผมคือบันทึกข้อมูล จัดเก็บข้อมูล ข้อมูลสำคัญของหน่วยงาน ครับผมแล้วก็ อีกส่วนหนึ่ง คือการควบคุม การทำงานของ ไอ้ก็ผู้พิการในหน่วยงานนะครับผม ซึ่งมีโต๊ะทำงานวันนี้ เจ้าที่ไม่ได้เข้ามาทำงานนะครับผม ส่วนการออม ของข้าพเจ้าคือ ส่วนการออมของผมคือ สะสม เก็บเป็นเงินฝากให้กับหุ้นบริการ ของสหกรณ์สี่เหลี่ยมจำกัดนะครับผมฝากเดือนละ สองพัน ถึง สามพัน บาท งานอดิเรกของกระผมคือ สะสมเงินเหรียญ ถ่ายลงมาด้วยสะสมเงินเหรียญอันนี้เป็นงานอดิเรกครับผมสะสมเงินเหรียญ ส่วนมีกิจกรรมในทางสังคมคือเขาร่วมกิจกรรม งานทุกอย่าง ของชุมชนเช่น ไปร่วมงานแต่ง มีของที่ลึกมายืนยันนะครับผม แล้วก็ มีของลึกมายืนยันนะครับถ่ายเข้ามาใกล้ๆขยับกล้องเข้ามาใกล้เออ กิจกรรมส่วนในงานสังคมงานชุมชนหรือว่างานสังคมผม ทำทุกส่วนของชุมชนที่รับมอบหมาย ลักษณะหน้าที่ก็มีประมาณเท่านี้ครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวธนพรอินทศรีค่ะ เป็นผู้พิการประเภทจิตใจหรือพฤติกรรม หน้าที่ที่ได้รับมอบหมายของสมาคมเหลี่ยมสิริมาฮิวคือ เป็นผู้ประสานสิทธิคนพิการ คือการลงไปเยี่ยมลงพื้นที่ไปเยี่ยมคนพิการเพื่อให้ความช่วยเหลือในด้านต่างๆ ค่ะ และก็ได้รับการสนับสนุนจากบริษัท Advanced Wireless Network จำกัด ขอขอบคุณบริษัท Advanced Wireless Network จำกัดด้วยนะคะ ที่ให้การสนับสนุนค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะ ลงพื้นที่เยี่ยมบ้านคนพิการที่หนองยาป้อง ขึ้นมาดูบ้านนะคะ
ผ้านี่คือผ้านี่ถ้าไปได้ซัก ถ้าไปได้ซักเอาใส่ถุงไว้เดี๋ยวให้เขาไปซัก อันนั้นต้องทิ้งมันเน่าแล้วมันเชื้อราไม่ใช่เป็นเชื้อราใช้ไม่ได้ ของพวกนี้ต้องทิ้งหมด
บ้านคนพิการนะคะ
ก็ต้องพับตรงที่นอนผืนใหญ่
จากที่ได้รับมอบหมายให้เป็นผู้ประสานสิทธิคนพิการ ก็ทำให้เข้าไปช่วยเหลือคนพิการ และได้เข้าไปใกล้ชิดกับคนพิการ ได้ทราบปัญหาความเดือดร้อน บางคนที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ หรือว่ามีปัญหาแม้แต่ห้องน้ำก็ไม่มีใช้ น้ำเองก็ยังไม่มีใช้เลยค่ะ ทาง สมาคมเราก็ช่วยเหลือทางด้านเบื้องต้น มีการช่วยไปเข้าไปทำความสะอาดบ้านหรือว่าซักผ้าให้กับคนพิการที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ แล้วก็ซื้อของใช้อะไรไปให้บ้าง แล้วจากนั้นเราก็ประสานไปที่หน่วยงาน อย่างเช่นเทศบาลหรืออบตเพื่อให้ช่วยเหลือทางด้านต่อไปค่ะ ก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็ดีใจที่ตัวเองสามารถช่วยเหลือคนพิการได้ช่วยเหลือคนที่เดือดร้อน ทำให้มีความภาคภูมิใจมากค่ะ ที่ได้ทำงานค่ะสำหรับโครงการ เจ็ดสิบ วันมหัศจรรย์ของฉัน ตัวดิฉันเองก็ได้เข้าร่วมโครงการทุกซีทุกซีซั่นค่ะ ก็ได้ รับการเปลี่ยนแปลงทำให้มีวินัยในการออกกำลังกาย การกินทำให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงขึ้น หลังจากที่ได้ออกกำลังกาย แล้วก็รับประทานผักให้มากขึ้น ไม่ทานของหวาน ไม่ดื่มแอลกอฮอล์หรือว่าเครื่องดื่มน้ำอัดลม ดื่มน้ำเปล่าทุกวัน ก็ทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ถึงแม้น้ำหนักจะไม่ลดเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เหนื่อย สามารถทำงานได้ค่ะ เรื่องการออม ตอนนี้กำลังศึกษาเรียนต่อระดับปริญญาตรีที่มสธหรือว่ามหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชค่ะ ก็ถือว่าเป็นการออมนำเงินออมมาใช้ในการลงทุนทางด้านการศึกษาค่ะ อาชีพเสริมก็ได้ทำการนวดแผนไทย โดยดิฉันไปนวดทุกวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ นอกจากนั้นก็ได้เข้าร่วมโครงการปลูกต้นไม้ คนละ สามสิบ ต้นตามโครงการของมูลนิธิ โดยเราปลูกต้นไม้กันที่ศูนย์บริการคนพิการทางจิตของสมาคมเหลี่ยมสิริมาฮิล สำหรับโมเดลวันละสิบบาท ดิฉันเองก็ได้เข้าร่วมโมเดลนี้ตั้งแต่เปิดโครงการมา เรามีความรู้สึกว่าโมเดลวันละสิบบาทมีประโยชน์ต่อเราทั้งคนพิการที่สามารถทำให้คนพิการมีงานทำสามารถเลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครัวได้ แล้วก็เราจะอยู่ด้วยกันอย่างยั่งยืน ก็ขอสนับสนุนโมเดลวันละสิบบาทตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะและท้ายที่สุดนี้นะคะดิฉันอยากจะขอ เอ่อขอบคุณบริษัทที่ให้ความช่วยเหลือจ้างงานคนพิการนะคะ โดยเฉพาะบริษัท Advanced Wireless Network จำกัด แล้วก็บริษัท Deloitte Touche Tohmatsu ชัยยศที่ปรึกษาจำกัดนะคะ เพราะว่า ถ้าหากว่าบริษัทของท่านไม่ได้ให้การสนับสนุนคนพิการ ทางสมาคมก็ไม่สามารถดำเนินกิจกรรมได้ค่ะ เพราะว่าเราไม่มีเงินที่จะไปจ้างคนพิการที่จะมาทำงานในหน่วยงานนะคะ งานของท่านเงินของท่านที่จ้างคนพิการเนี่ยมีคุณค่ามาก มีประโยชน์ต่อคนพิการต่อและก็ต่อครอบครัวคนพิการแล้ว ยังมีประโยชน์ต่อชุมชนด้วย เพราะว่าคนพิการได้ให้บริการชุมชนโดยที่ไม่คิดเงินค่ะ ดิฉันกราบขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ